สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องราวบารมีของหลวงปู่ทวด ช่วยให้รอดตาย ประวัติหลวงพ่อทวดท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดช้างให้ หรือว่าวัดลาดบุรณะ โดยตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลป่าไร่ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี เดิมชื่อว่าปู่ เกิดเมื่อวันศุกร์เดือน 5 ปีมะโรง พ.ศ. 2125 บิดาท่านชื่อนายหู มารดาชื่อนางจัน ฐานะครอบครัวแล้นแค้น แต่ยึดมั่นในศีลธรรมความดี ต่อมาได้อุปสมบทมีฉายาว่า สามีลาโม พระภิกษุปู่ได้สำแดงอภินิหารตอนถูกนายอินไล่ลงจากเรือสำเภามานั่งเรือเล็ก โดยท่านได้บริกรรมเวทมนต์แล้วยื่นเท้าออกไปเหยียบน้ำทะเล จากนั้นก็บอกให้ลูกเรือตักน้ำมาชิมดู ปรากฏว่าน้ำทะเลตำแหน่งนั้นจืดสนิทเหมือนน้ำท่า ขณะที่น้ำทะเลรอบๆบริเวณนั้นเค็มจัดเช่นเดียวกับทะเลตามปกติ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และสำหรับเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ได้เกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าจริง ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวด ข้าพเจ้ามีอาชีพเป็นนักเขียนการ์ตูนที่สำนักพิมพ์ทวีปัญญา ซึ่งอยู่แถวกล้วยน้ำไทย มีบ้านอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ประมาณปีพ.ศ. 2540 ข้าพเจ้าเดินทางไปที่จังหวัดกระบี่ หลายปีมานี้ข้าพเจ้าเดินทางจากจังหวัดราชบุรีลงไปกระบี่หลายครั้ง เพราะภรรยาทำงานโรงแรมอยู่ที่นั่น ในใจของข้าพเจ้าคิดอยากได้พระเครื่องของหลวงปู่ทวดมาบูชาสักหนึ่งองค์ แต่ก็ไม่ได้คิดจะไปเช่าพระที่ไหน อยู่มาวันหนึ่งข้าพเจ้าเดินทางจากบ้านเช่าในซอยร่วมใจ ซึ่งอยู่ติดกับโรงเรียนอำมาตย์เพื่อที่จะไปซื้อของกินในตลาดในเมือง ทางลงไปตลาดเป็นทางลาดลงไปประมาณ 150 เมตร เป็นทางลาดเพราะบ้านเช่าอยู่บนควน ก็คือพื้นที่ที่เป็นเนินสูง วันนั้นไม่รู้ข้าพเจ้าคิดอะไร เปลี่ยนเส้นทางเดินไปตลาด เป็นการเดินออกถนนเล็กๆ ซอยไปบ้านพักอัยการ ซึ่งเป็นทางขึ้นที่สูง ขณะนั้นฝนตกปล่อยๆ ข้าพเจ้าไม่ได้กลัวเปียก เพราะมีคติประจำใจว่าอยู่ใต้ฟ้าไปกลัวอะไรกับฝน ขณะเดินขึ้นมาเกือบถึงแยกถนนใหญ่ สายตาของข้าพเจ้าก็เหลือบไปมองเห็นพระเครื่อง เนื้อเงิน มีกรอบพลาสติกเคลือบอยู่ แต่ทว่ามันแตก เข้าใจเอาว่าคงถูกล้อรถมอเตอร์ไซค์ทับ ข้าพเจ้าหยิบพระเครื่องนั้นขึ้นมาดู แกะพลาสติกที่เหลือออกหมด ส่องดูก็พบว่าเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทิม หัวใจของข้าพเจ้าพองโต ด้วยความปิติดีใจที่สุด รีบยกพระเครื่องขึ้นไหว้อาราธนาพุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง เก็บพระเครื่ององค์นั้นใส่ในกระเป๋าเสื้อ เหมือนกับหลวงปู่ ท่านมีญาณรู้ได้ว่า ข้าพเจ้าอยากได้พระเครื่องของท่านมาบูชา ท่านประทานให้สมความตั้งใจ วันนั้นรู้สึกดีใจมาก ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่เสียอีก กลับจากกระบี่มาราชบุรี ข้าพเจ้าจึงเอาเหรียญหลวงปู่ทวดไปให้ช่างใส่กรอบ ช่างบอกว่า นี่พี่ได้พระดีนะ รุ่นนี้รุ่นฮอตก เป็นพระรุ่นใต้ร่มเย็น สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2526 ข้าพเจ้าพกพระเครื่องใส่ไว้ในกระเป๋า เพราะไม่ใส่สร้อย เพราะรู้สึกคัน กระเป๋าสตางค์ที่ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อด้านซ้าย อยู่ใกล้กับหัวใจ ซึ่งทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ อีกอย่างหนึ่งก็กลัวคนล้วงกระเป๋าเวลาไปกรุงเทพ เวลาไปเดินแถวคลองถม หรือที่แออัด เช่นงานวัด ข้าพเจ้าจะใช้มือกุมกระเป๋าเสื้อไว้ ในราวปี 2552 ได้เกิดเรื่องราวเฉียดตายขึ้น ข้าพเจ้าต้องไปส่งต้นฉบับที่โรงพิมพ์ นั่งรถทัวร์จากราชบุรีไปกรุงเทพ แล้วนั่งรถสายปอ7จากสนามหลวง เพื่อไปลงที่กล้วยน้ำไทย วันนั้นข้าพเจ้ารู้สึกเขม่นตาขวากระตุกขึ้นหลายครั้ง จึงนั่งสวดบทพุทธคุณอยู่ในใจ รถปอ7ขับเข้าไปใกล้มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เห็นมีนักศึกษาขึ้นมาประมาณ 3-4 คน 2 คนใส่เสื้อสถาบันช่าง ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่าสถาบันอะไร นั่งอยู่ม้านั่งด้านข้าง ถัดจากที่ข้าพเจ้านั่งอยู่ พอรถเมล์ถึงโรงพิมพ์ก็ชะลอจะจอดป้าย ข้าพเจ้าจะนั่งอยู่ริมหน้าต่าง โดยเป็นหน้าต่างด้านซ้ายก็เตรียมตัวจะลุกขึ้นลง แต่พอมองลงไปที่ป้ายข้างทาง เห็นมีเด็กช่าง3 คนมองขึ้นมา ทันใดนั้นหนึ่งใน3 คนก็หยิบปืนปากกา ชี้มาทางข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใจหายวูบคิดถึงหลวงปู่ทวดขึ้นมาทันที หลวงปู่ช่วยด้วย แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดและเสียงกระจกแตก พร้อมกับเสียงร้องของผู้โดยสารที่เป็นนักศึกษาผู้หญิง ร้องขึ้นวีดว้ายโวยวาย ข้าพเจ้ารู้สึกเจ็บที่หน้าอกอย่างจัง คล้ายโดนก้อนหินก้อนใหญ่กระแทก เข้าที่หน้าอกด้านซ้าย จนฟุบลงไปกับเบาะ เสียงคนที่นั่งอยู่ติดกับข้าพเจ้าร้องขึ้นว่า คนถูกยิง ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนว่ามีคนมาพยุงร่างลงมาจากรถโดยสาร มีใครคนหนึ่งบอกให้ข้าพเจ้านั่งพักอยู่ พอรู้สึกตัวขึ้น เอามือคลำดูที่อกซ้าย ไม่เห็นมีเลือดไหลสักหยด แต่กระเป๋าเสื้อขาด ข้าพเจ้าจึงล้วงมือหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาดู ก็พบว่ากระเป๋าหนังเป็นรูกลวง เปิดกระเป๋าออก เห็นการ์ดธนาคารทะลุเช่นกัน ข้าพเจ้ารีบหยิบพระเครื่องปู่ทวดออกมา พลาสติกแตก แต่ตัวเหรียญมีรอยบุบเล็กน้อย ข้าพเจ้ารีบยกมือขึ้นพนมเหนือศีรษะ หลวงพ่อช่วยลูกเอาไว้จริงๆ รอดตายราวปาฏิหาริย์ มีผู้โดยสารคนหนึ่งพูดขึ้นว่า โชคดีจริงๆ พกพระอะไรเหรอเนี่ย ข้าพเจ้าจึงรีบตอบไปว่าหลวงปู่ทวดครับ สักครู่ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอบถาม ปรากฏว่าพวกมันหนีไปกันหมดแล้ว ความจริงพวกมันต้องการยิงนักเรียนคู่อริ แต่ในขณะที่รถยังวิ่งอยู่ไม่จอด กระสุนปืนจึงพาดมาถูกข้าพเจ้า ตำรวจเก็บหัวกระสุน .22 จากกระเป๋าเสื้อไป แล้วนำตัวไปบันทึกประจำวัน สอบสวนข้าพเจ้าว่าจำหน้าคนร้ายได้ไหม ข้าพเจ้าบอกจำไม่ได้ เพียงแต่บอกลักษณะคร่าวๆไป ความจริงข้าพเจ้าจำหน้าได้ คนที่ถือปืนข้าพเจ้าจำได้เป็นอย่างดี ถ้าให้สเก็ตหน้ามันก็สามารถทำได้ เพราะข้าพเจ้าจบเพาะช่างเคยสเก็ตผู้คนมามากมาย แต่คนทำงานสุจริตอย่างเราไม่อยากเสียเวลาไม่อยากมีปัญหากับพวกอันธพาลเหล่าวัยรุ่นพวกนั้นหรอก ปล่อยให้เวรกรรมจัดการกับพวกมันเอง เด็กๆพวกนี้ไม่มีอนาคต ไม่นานก็ถูกยิง หรือถูกฟันจนพิการแขนขาขาด นับว่าบารมีของหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดได้ช่วยลูกไว้จริงๆ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆ